ครับ แซ่บแซ่บ ตำกุ้งตำกุ้ง ติดบางจุดอยู่เด้อแต่ก็บ่ไปได้เรื่อยๆนะฮะ รู้ว่าพี่มีโบนัสเดินตามเลยไหมเฮ้ยเดินตามใครวะผิดคนหรือเปล่า โอ้ท้อ ฮ้อนก็ฮ้อนหนาหนาวยังบ่ฮ้อน ตายแล้ว ต้นมะขามนี่ ต้นมะขามจะปีแล้ววะ ต้นมะขามนี่10 ปีเนี่ยมั้งต้นเนี่ย10 11น่าจะประมาณนี้ละ ไงครับสองคนเห็นยังไง นี่เราบริเวณบ้านปีนึงก็เห็นมาพักทีนึงครับ บ้านอะไร มันโอ้ยมีคนจะโดด พอเลย
คิดยาวครับ
อะไร
คิดยาว
คิดยาวคือ
ไม่อยากคิดสั้นไง
บริเวณบ้าน
เยอะมาเยอะมาเยอะก่อนนะคะ
นี่ที่มีข้างด้านข้างเป็นที่พื้นที่ว่างเปล่า คุณก็เป็นบ้านสวนหน่อยครับที่เขากำนากินคุณ ฝั่งหลังบ้านนะครับนี่ก็ต้นกล้วยครับ แต่สมัยเป็นบ้านหลังเก่าๆบ่ตายยังเถื่อเลยครับ ตัดออกมายังบ่ตายอยู่ เกิดขึ้นเก่าแน่นอนอยู่ตายอยากตายซะ ในว่าได้ นะครับผมวันนี้ห้องตรวจสอบว่าไปใส่กลุ่มมากครับ ใส่กลุ่มอยู่หน้ามาแต่พอตอนไปเก็บบ่ได้ถ่ายเบิ้ง ถ่ายตอนเอามากันแล้วกัน
ของแท้ที่เลย
เรียวครับ ตัวกุ้งไหม ขนาดนี้เนี่ย ตัวบักไงเลยเหรอ
นี่เขาโอ้แต่ยังกินกันเนาะ กินปลาดุก
แซ่บแซ่บ ทำกุ้งทำกุ้ง นี่ไง
กุ้งเต้นเหรอ
ใช่มันตักมันก็ต้มไป
นึกว่ากุ้งไอ้นี่ ตายมาก เดี๋ยวปลาดุกเอาตัวใหญ่ด้วย
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกนา แม่เข้าแล้วแม่เข้าแล้ว ค่ะยุบ
เฮ้ยมันยังเต้นอยู่เลยอ่ะ
จะเป้าไป
ลงมามุมนี้มั่ง
อ่า
มันจะยาว
เนี่ยไม่กินอ่ะเอาแล้วลุงเรียบอ่ะ
ไม่กินเหมือนกัน เคยกินแต่ไม่กินละ
ทำไม
แม่งความพิษเลย เงี้ยงแทงปากเดือดเลย ตอนนั้นคนเคี้ยวแม่งเงี้ยง
ทำ
นี่ผู้สาวผู้สาว